นค่ะน้อง
นี่เอ๊ะเรียกตัวเองแล้วน้องแนนเริ่มน้องแนนแล้ว
น้องจักจั่นใช่ไหม
นะครับน้องจักรจันทร์ผ่านไปแล้วครับอายุ
อายุ 21ปี
21 ปีกับเพลงรักในใจท่านอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมจองบัตรนะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีท่านที่เคารพสนใจกันมากมายเลยอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนรอบ 14 นาฬิกาเป็นรอบชิงชนะเลิศที่จะ แสดงที่ศาลาเฉลิมกรุงทุกบัตรราคา 300 บาททุกที่นั่งและจะบรรเลงโดยวงดนตรีเฉลิมราชซึ่งจะควบคุมวงโดยอาจารย์วิจิตรนะครับซึ่งอาจารย์วิรัตจะเป็นคณะกรรมการตัดสินด้วยก็คงจะไม่ได้ควบคุมวงแต่จะบรรเลงด้วยวงเฉลิมราชเป็นวงดนตรีที่เป็นวงบิ๊กแบนด์ของประเทศไทยวงหนึ่งที่ มีคุณค่าแก่การที่เราจะขึ้นไปร่วมร้องเพลงด้วยนะครับ
ท่านที่ 9 ของฝ่ายหญิงแล้วค่ะ
น้องสศิวิมลชัยนาพันธ์พิพัฒน์หรือน้องชีสวันนี้จะนำเพลงที่มีชื่อว่าเพลงจากรักมาขับร้องครับ
เนื้อร้องทำนองนะคะหม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริจักรพันธ์ผู้ขับร้องต้นแบบคุณชวลีช่วงวิทย์ค่ะ
ขอเชิญฟังน้องสศิวิมลชัยนาพันธ์พิพัฒน์กับเพลงจากรักครับ
เชิญฟังค่ะ
รักจากไปใจหายสุดไม้มาหาย มัวรักชื่อจืดจาง จะมนจะบางจางใจ รักจากไปใจวิว ลมปลิวพอครวญไกล ลมเอ้ยผ่านเลยไป เหตุใดไม่พารัก โอ้รักเคยหวานก่อนเคยชื่นบานสมานสพัง รั้นเมื่อร่างห่างรัน ช่างเศร้าโศกนักหวนหักเมื่อรักไกล รักจากไปใจมอง ร่ำร้องจึงมองไม่ โอ้รักพรากจากไป แต่ยังห่วงใยไม่จาง อ่อนเอ่ยรัก แพ้ จริงไม่ทิ้งไม่ขว้าง ถึงจะชิด หรือจะห่างรักไม่ร้างแรม รักจากไปใจหายสุดไม้มาหายห่าง กลัวรักชื่อจืดจาง จะหมดจะบางจางใจ รักจากไปใจวิว ลมริ้วก็ครวญไกล ลมเอ้ยผ่านเลยไป เหตุใดไม่พารัก โอ้รักเคยหวานก่อนเคยชื่นบานสมานสมหวัง ครั้นเมื่อร่างห่างรัก ฉันเศร้าโศกรักหวนหักรักไกล รักจากไปใจมอง รำร้องจนมองไป โอ้รักพรากจากไป แต่ยังห่วงใยไม่จาง ก่อนเคยรักกัน แท้จริงไม่ทิ้งไม่ขว้าง ถึงจะชิด หรือจะห่างรักไม่ร้างแรมเลย
สวัสดีค่ะน้องชีสนะคะ
สวัสดีครับ น้องชีสกับเพลง
อายุ 12ปีจากหอวัง
หอวังเพลงจากรัก
เป็นไงคะสวยไหมชุด
นึกว่าวานิดามาครับ เกือบจะขอเป็นพันตรีประจักษ์ไปแล้ว เป็นไงครับเพลงจากรักที่จับได้เคยฟังบ้างไหมครับ
ก็เคยฟังตอนที่พี่เขาประกวดอะค่ะ
อืมครับแล้วชื่นชอบเพลงลูกกรุงนี่มั้งไหม
ชอบค่ะชีคิดว่าเพลงที่แบบเป็นเพลงที่หวานนะคะ
อืม ครับ
เพลงเพราะ
อืมแล้วเคยดูละครเรื่องวนิดาบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ฮะไม่เคย
ไม่เคยค่ะปกติดูหนังช่องเจ็ด
อ๋อ ว้ายดูหนังช่องเจ็ด
จบ ผมไปไม่ถูกแล้วพี่แนนครับพี่แนนขอความกรุณาพี่แนนช่วยส่งน้องเขาหน่อยครับ
<laughs>
แหมอุตส่าห์จะให้
ไม่มีมุกเลยนะ
ร้องเพลงวนิดาเพราะว่าเพลงในวนิดาจะมีเพลงพรหมลิขิตเพลงบุพเพสันนิวาสเคยฟังเพลงบุพเพสันนิวาสมาไหมครับ
เออ บุพเพ เออ
ไม่เคยค่ะเคยฟังแต่ว่าคือแบบยังร้องไม่ได้
อ๋อยังร้องไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับ นิดเดียวได้ไหมนิดนึง
ไม่ได้ค่ะ
ไม่จริงๆน้องชีสร้องเพลงสไตล์ไหนเออ
อืม
ปกติก็จะร้องแบบไทยสากลหรือว่าไทยเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อไทยเดิมอีกแล้ว
นี่ <laughs> เข้าทางพี่แป๊ะเขาเลย
ไหนขอกล่อมกรรมการด้วยเพลงเขมรไซโยกสามชั้นสิ ไม่จริง
บรรยายความ ใส เสด็จ
เอาละครับเอาละครับขอบคุณมากครับ ท่านที่เคารพเห็นไหมครับขนาดแค่บรรยายความตามไทยยังไม่ไปไหนเลยครับเพลงไทยเดิมนะฮะท่านต้องเข้าใจว่าเอื้อนไปหน่อยถึงจะบอกว่าคนที่ชอบฟังเพลงไทยเดิมได้เนี่ยต้องชอบจริงๆเพลง
นี่แค่3ชั้นยังไม่ตีลังกานะ
สามชั้นยังไม่ตีลังกาครับขอบคุณครับขอให้น้องชีสกับเพลงจากรักประสบความสำเร็จและโชคดีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับเชิญครับ
ค่ะ
อายุ 12 ปีเองนะ